คุณเคยสังเกตไหมครับว่าบางครั้งเวลาปัสสาวะเรากลับเห็น ฟอง มากกว่าปกติ หลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาแค่ร่างกายขับของเสียออกมาแต่แท้จริงแล้ว นั่นอาจเป็นสัญญาณเล็กๆ ที่ไตกำลังพยายามบอกบางออย ห้างกับเราโดยไม่พูดออกมาไตของเราทำงานหนักทุกวันทั้งกรองของเสียควบคุมสมดุลน้ำและรักษาความดันเลือดแต่เมื่อเวลาผ่านไปความเครียดอาหารและพฤติกรรมบางอย่างอาจทำให้มันล้าโดยที่เราไม่รู้ตัว ผมเชื่อ ห้าหลายคนที่ฟังอยู่อาจเป็นเหมือนผม คนที่ตั้งใจทำงาน ใช้ชีวิตเต็มที่แต่บางครั้งกลับลืมดูแลร่างกายของตัวเองวันนี้ผมเลยอยากชวนคุณมาฟังเรื่องใกล้ตัวที่อาจช่วยให้เรา อยากให้ไตแข็งแรงและปัสสาวะมีฟองน้อย ลงด้วยวิธีง่ายๆเริ่มจากบนโต๊ะอาหารของเราเองครับ เพราะในวิดีโอนี้เราจะมาดูกันว่า อาหารสี่ชนิด ที่เรากินอยู่ทุกวันอาจกำลังทำร้ายไตของเราแบบไม่รู้ตัว หลายคนอาจคิดว่าปัสสาวะมีฟอง เป็นเรื่องธรรมดาเหมือนแค่แรงดันน้ำที่แรงเกินไปหรืออาจเกิดจากสบู่ในชักโครกแต่จริงๆแล้ว ถ้าเราสังเกตดีๆฟองในปัสสาวะนั้นอาจเป็นเหมือน กระจกสะท้อนสุขภาพของไตที่กำลังพยายามส่งสัญญาณบางอย่างให้เรา รู้ตัวก่อนจะสายเกินไป ไตเป็นอวัยวะที่ทำงานเงียบที่สุดในร่างกายมันไม่เคยบ่นไม่เคยหยุดพักทั้งวันมันคอยกรองของเสียออกจากเลือดควบคุมสมดุลน้ำและเกลือแร่ในร่างกายแต่เมื่อเวลาผ่านไปไตก็เหมือนเครื่องจักรและที่ต้องทำงานต่อเนื่องทุกวันไม่มีวันหยุดพักและถ้าเรายังใช้ชีวิตโดยไม่ใส่ใจมากพอ เครื่องจักรนี้ก็จะเริ่มเสื่อมลงอย่างช้าๆสาเหตุหลักของการที่ปัสสาวะมีฟองมักเกิดจากโปรตีนรั่วออกมาในปัสสาวะ ซึ่งหมายความว่าไตกำลังกรองเลือดได้ไม่ดีเท่าที่ควรโปรตีน ที่ควรอยู่ในเลือดกลับไหลออกมาพร้อมของเสียแล้วฟองที่เราเห็นจึงไม่ใช่ฟองธรรมดาแต่มันคือสัญญาณเตือนว่าระบบภายในเริ่มมีปัญหา นั่นเอง บางคนอาจไม่รู้เลยว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องไต เพราะไม่มีอาการเจ็บปวด ให้เห็นชัดในช่วงแรกแต่ร่างกายจะค่อยๆแสดงสัญญาณเล็กๆเช่นปัสสาวะมีฟองบ่อยขึ้นเหนื่อยง่ายตัวบวม โดยเฉพาะตอนตื่นนอน หรือแม้แต่รู้สึกคลื่นไส้เบื่ออาหารโดยไม่ทราบสาเหตุซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม สิ่งที่ทำให้หลายคนรู้ตัวช้าเพราะเรามักมีพฤติกรรมบางอย่างที่ทำร้ายไตโดยไม่รู้ตัวเช่นดื่มน้ำน้อยเกินไป เพราะมัวแต่ยุ่งกับงานหรือชอบกินอาหารรสจัดโดยเฉพาะเค็มและหวานเกินไปอาหารเหล่านี้ ทำให้ไตต้องทำงานหนักมากขึ้นนานวันเข้าเซลล์กรองในไตก็จะเริ่มอ่อนล้าอีกทั้งการกินยาแก้ปวดหรืออาหารเสริมบางชนิดต่อเนื่อง งอเป็นเวลานานก็อาจเป็นตัวเร่งให้ไตเสื่อมลงเร็วขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย และสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือเมื่อไตเริ่มเสื่อมมันมักไม่ส่งเสียงเตือนแบบเจ็บปวดเหมือนอวัยวะอื่น มันจะค่อยๆทำงานแย่ลงอย่างช้า หาห้าเหมือนเสียงนาฬิกาที่เดินเบาลงทุกวันจนวันหนึ่งเราพบว่ามันหยุดทำงานโดยไม่ทันตั้งตัว ดังนั้นการใส่ใจ ปัสสาวะมีฟอง จึงไม่ใช่เรื่องเล็กแต่มันคือจุดเริ่มต้นของการดูแลตัวเองอย่างลึกซึ้ง การสังเกตสิ่งเล็กน้อยในร่างกายอาจช่วยป้องกันปัญหาใหญ่ ในอนาคตได้ เพราะสุขภาพดีไม่ได้มาจากโชคแต่เกิดจากความใส่ใจ และความเข้าใจในร่างกายของเราเอง ผมเชื่อว่าหลายคนที่กำลังฟังอยู่นี้ อาจจะกำลังอยู่ในวัยที่ ต้องบริหารทั้งชีวิตและสุขภาพไปพร้อมกันเราให้เวลากับการทำงาน และดูแลคนอื่นมาทั้งชีวิตถึงเวลาที่จะกลับมา ดูแลตัวเอง ด้วยสายตาแห่งความเข้าใจบ้างแล้วครับ และถ้าคุณเริ่มอยากให้ไตแข็งแรงและปัสสาวะมีฟอง น้อยลง วิดีโอต่อไปนี้จะช่วยเปิดตาให้คุณเห็นว่าอาหารบางชนิดที่เรากินทุกวันอาจเป็นตัวการที่ทำให้ไตต้องทำงานหนักกว่าที่ควรถึงเวลามารู้จัก อาหารสี่ชนิด ที่ควรหลีกเลี่ยง เพื่อให้ไตของเรากลับมาแข็งแรง อีกครั้งครับ เมื่อเรารู้ว่าปัสสาวะมีฟอง อาจเป็นสัญญาณเตือนจากไตขั้นตอนต่อไปที่สำคัญ ไม่แพ้กันคือการมองย้อนกลับมาที่ อาหารบนจานของเราเอง เพราะสิ่งที่เรากินเข้าไปทุกวันคือสิ่งที่กำหนดสุขภาพในระยะยาวของร่างกาย อาหารชนิดแรกที่ควรระวังคืออาหารรสเค็มจัดไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาซีอิ๊วซุปก้อน หรืออาหารแปรรูปที่เต็มไปด้วยโซเดียมปริมาณเกลือที่มากเกินไปจะทำให้ไตต้องทำงานหนักในการขับโซเดียมส่วนเกินออกจาก หากร่างกายและเมื่อเวลาผ่านไปไตก็เริ่มเสื่อมลง โดยที่เราไม่รู้ตัวการลดเค็ม จึงไม่ใช่แค่เรื่องของความดันโลหิตเท่านั้นแต่ยังเป็นการถนอมพลังของไตในทุกๆวันลองเริ่มจากการใช้เครื่องปรุงน้อยลง ชิมก่อนเติมและเลือกอาหารต้ม นึ่งแทนของทอดหรือผัดที่ต้องใช้ซอสเยอะ ต่อมาคือเนื้อสัตว์แปรรูปเช่นไส้กรอกแฮมเบคอน หรือเนื้อเค็มที่เราคุ้นเคยเนื้อเหล่านี้อาจดูสะดวกและอร่อยแต่แฝงไปด้วยสารกันเสีย ฟอสเฟตและเกลือในปริมาณสูง ซึ่งเป็นศัตรูตัวร้ายของไต เพราะมันจะทำให้ร่างกายต้องเก็บของเสียไว้มากกว่าปกติหากอยากรับประทานโปรตีนดีๆให้เลือกเนื้อสัตว์สด เช่นปลาไอน้ำไก่ ต้มหรือเต้าหู้ที่ปรุงรสอ่อน หาก็เพียงพอแล้วสำหรับร่างกาย อาหารชนิดต่อไปที่ควรลดคืออาหารที่มีไขมันสูง โดยเฉพาะไขมันอิ่มตัวจากของทอดหรือขนมที่ใช้น้ำมันซ้ำไขมันเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดสูงขึ้น แต่ยังส่งผลต่อหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงไต ทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดีและไตทำงานหนักขึ้นอย่างต่อเนื่อง หากอยากให้ร่างกายได้รับพลังงานดีๆควรเลือกไขมันจากธรรมชาติ เช่นน้ำมันมะกอกน้ำมันงาหรืออะโวคาโด ซึ่งช่วยลดการอักเสบในร่างกายและดีต่อหัวใจ และสุดท้ายคือสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามอย่างเครื่องดื่มหวาน และน้ำอัดลมเครื่องดื่มเหล่านี้เต็มไปด้วยน้ำตาลและฟอสฟอรัส ซึ่งทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง และเมื่อดื่มเป็นประจำไตต้องกรองน้ำตาลส่วนเกินอยู่ตลอดเวลาจนเกิดภาวะดื้ออินซูลิน และไตเสื่อมได้ในที่สุด การเปลี่ยนมาดื่มน้ำเปล่าสะอาดน้ำสมุนไพร หรือชาไม่หวานแทนจะช่วยให้ร่างกายสดชื่นขึ้นโดยไม่เพิ่ม ภาระให้ไตเลย ในทุกจานอาหารที่เราตักเข้าปากอาจดูเหมือน เรื่องเล็กน้อย แต่เมื่อสะสมทุกวันผลลัพธ์อาจกลายเป็นภาระหนักของร่างกาย โดยไม่รู้ตัวการดูแลไต ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนเลยเพียงแค่เริ่มจาก จานอาหารตรงหน้า ลดเค็มลดมันลดหวานแล้ว เพิ่มผักผลไม้ และน้ำสะอาดให้มากขึ้น เพราะสุดท้ายแล้วสุขภาพไม่ได้สร้างจากยาวิเศษ แต่สร้างจากการตัดสินใจเล็กๆ ในทุกมื้อที่เรากินหากเราอยากให้ไตแข็งแรง ปัสสาวะใสฟองน้อย และชีวิตมีพลังยาวนานอีกหลายปีคำตอบทั้งหมดนั้น เริ่มต้นได้จากในครัวของเรานี่เอง สมุนไพรหลังจากที่เราได้รู้แล้วว่าอาหารบางชนิด สามารถทำร้ายไตได้ โดยไม่รู้ตัวคำถามต่อมาที่หลายคนอยากรู้ ข้อคือแล้วเราจะดูแลไตของเราให้แข็งแรงได้อย่างไร ในแต่ละวัน ความจริงแล้ว การปกป้องไตไม่จำเป็นต้องพึ่งยาราคาแพงหรืออาหารเสริมชนิดพิเศษใดๆเลยสิ่งสำคัญคือ วินัยเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน ที่เราสามารถทำได้ตั้งแต่วันนี้ อย่างแรกคือ ดื่มน้ำให้เพียงพอ น้ำคือของขวัญที่ธรรมชาติให้เราและเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของไต เพราะหน้าที่ของไตคือกรองของเสียออกจากเลือดการดื่มน้ำไม่เพียงพอทำให้ของเสียเอ เหล่านั้นสะสมอยู่ในร่างกายลองสังเกตดูว่าถ้าปัสสาวะสีเข้ม หรือมีฟองมากแปลว่า เราดื่มน้ำน้อยเกินไปการดื่มน้ำทีละน้อยแต่บ่อยครั้งตลอดวันจะดีกว่าการดื่มรวดเดียว ในปริมาณมาก และอย่าลืมดื่มน้ำเปล่าสะอาดแทน น้ำหวานหรือกาแฟเยอะเกินไป ต่อมาคือ ลดเกลือและน้ำตาล หลายคนชอบปรุงรสให้เข้มข้นแต่รู้ไหมว่า ทั้งเกลือและน้ำตาลคือภาระหนักของไตเกลือมาก ไปทำให้ร่างกายบวมน้ำ ส่วนความหวานเกินไปทำให้ไตต้องทำงานกรองน้ำตาลอะ อย่างต่อเนื่องวิธีง่ายที่สุดคือเริ่มจากชิมก่อนปรุง และงดของหวานหลังอาหารเย็น แม้ดูเล็กน้อย แต่ถ้าทำต่อเนื่องไตก็จะเริ่มกลับมาแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนมองข้ามคือ ออกกำลังกายเบาๆทุกวัน ร่างกายไม่ต้องการการออกแรงหนักเสมอไปแค่เดินช้าๆ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทียืดเส้น หรือฝึกหายใจลึกๆก็เพียงพอแล้ว การเคลื่อนไหวช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นไตได้รับออกซิเจนเพียงพอ และยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลความดันและไขมันในเลือด ซึ่งทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับสุขภาพของไตโดยตรง สุดท้ายแต่สำคัญที่สุดคือ ตรวจสุขภาพประจำปี เพราะโรคไตระยะแรกมักไม่มีอาการชัดเจนบางคนรู้ตัวอีกทีก็ตอน ที่ค่าตลาดลงแล้ว การตรวจสุขภาพสม่ำเสมอไม่เพียงช่วยให้เรารู้ทันปัญหาแต่ยังเป็นโอกาสให้เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายและปรับพฤติกรรมให้เหมาะสมมากขึ้น หลายคนอาจคิดว่าการดูแลไตเป็นเรื่องไกลตัว แต่แท้จริงแล้วมันเริ่มจากสิ่งใกล้ตัวที่สุด น้ำที่เราดื่มทุกวันอาหารที่เราวางอยู่ตรงหน้า และเวลาเพียงไม่กี่นาทีที่เราให้กับการเดินเล่นตอนเช้า ชีวิตที่ดีไม่ใช่การมีเงินมากขึ้น หรือทำงานเก่งขึ้นเท่านั้น พ้นแต่คือการมีร่างกายที่แข็งแรงพอจะใช้เวลาที่เหลือกับคนที่เรารัก อย่างมีความสุขและไตก็คือหนึ่งในอวัยวะที่เงียบแต่สำคัญที่สุด ที่จะพาเราไปถึงจุดนั้นได้ ดังนั้นหากวันนี้คุณอยากให้ไตแข็งแรง และปัสสาวะใสฟองน้อยให้เริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆที่ทำได้เลยในตอนนี้เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่คุณทำคือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองในวันพรุ่งนี้สมุนไพร หลายคนอาจคิดว่าเมื่ออายุมากขึ้น สุขภาพดีเป็นสิ่งที่ยากจะรักษาไว้ได้แต่ความจริงแล้ว มันไม่เคยสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ ร่างกายของเรายังพร้อมจะฟื้นคืนหากเราเริ่มต้นด้วยความตั้งใจเล็กๆในทุกวัน เพราะไตคืออวัยวะที่เงียบที่สุด ในร่างกายแต่ก็ทำงานหนักที่สุด โดยไม่เคยเรียกร้องอะไรจากเราเลยมันเพียงแค่ขอให้เราดื่มน้ำให้พอกินอาหารที่ไม่ทำร้าย และฟังสัญญาณเล็กๆที่มันพยายามส่งมาเช่นปัสสาวะที่มีฟอง หรือบวมเล็กน้อย สิ่งเหล่านี้คือเสียงกระซิบจากภายในที่บอกว่าถึงเวลาหันกลับมาดูแลตัวเองแล้ว อย่ารอให้ร่างกายล้มเหลวแล้วค่อยเริ่มเปลี่ยนสุขภาพดีเริ่มต้นได้ทุกวัน เพียงแค่คุณตั้งใจไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยทำงาน เป็นผู้ประกอบการหรือคนที่เริ่มมองหาความสมดุล ในชีวิตสิ่งสำคัญคือการเลือกให้ถูกตั้งแต่บนจานอาหารและในหัวใจของคุณเอง ถ้าคุณอยากมีแรงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และให้ไตของคุณอยู่กับคุณไปอีกนานหัวใจสีเขียว ฝากกด subscribe ช่อง สุขภาพดีทุกวัน เพื่อรับเคล็ดลับดีๆที่เราตั้งใจส่งให้คนรักสุขภาพทุกวัยได้มีแรงและรอยยิ้มในทุกวันครับสมุนไพรส่องแสงแวววาว